สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง XRAY Channel วันนี้พวกเราก็จะพาเออทุกคนมาเรียกอะไรนะ เกาหลีเหนือคือร้านนี้คือภาษาไทยเขาก็จะแบบย่างเกาหลีเหนือเนาะแต่ภาษาอังกฤษก็คือแบบเราก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ออกเสียงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เราก็เอาเป็นภาษาไทยเลยละกัน คือสินค้าเขาดีมาก เนื้อเขาดีมีทั้งชุดเนื้อชุดหมู แล้วก็มีแบบอาหารเกาหลีอะมาอย่างเช่นต๊อกโบกีเออกิมจิหัวไชเท้าดองแต่ก็ไม่มันก็ไม่รู้เนาะว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำซุปซุปของเออเกาหลีแบบเฮ้ยมันดีมาก คือแบบมันอร่อยอะกินลงไปทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยร้านนี้มันโอเคนะ แต่ว่าเราเราก็ไม่เชื่อเนาะเราก็เลยมาลองกันเองเฮ้ยแบบว่าเฮ้ยมันคุ้มนะ เห็นก็บอกว่าจับเวลา แต่พอไปถึงเจ้าของร้านบอกว่าไม่ต้องจับก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าเจ้าเจ้าของร้านดีมาก คือแบบว่าเดี๋ยวเขาก็จะจับเวลาของเขาเองเขาก็บอกประมาณนี้คือสินค้าดีของดีคืออร่อยไม่พอแล้วเจ้าของร้านคือหน้าตาดีมาก พี่ๆเราที่ไปด้วยคือแบบโอ๊ยประทับใจประทับใจในตัวเจ้าของร้านมาก แล้วก็สินค้าอร่อยมาก คือแบบตอนนี้ก็คืออยากให้ทุกคนไปลองชิมเนาะ